ซิลิโคนยาแนวไร้กรดป้องกันเชื้อรา เหมาะสำหรับงานยาแนวอุดรอยต่อสุขภัณฑ์ พื้นที่ที่มีความชื้นสูงหรือโดนน้ำบ่อย ซิลิโคนยาแนวชนิดไร้กรดป้องกันเชื้อรา มีคุณสมบัติยึดเกาะได้ดีกับวัสดุหลากหลายประเภท เช่น ไม้ กระจก อลูมิเนียม โลหะต่างๆ การเริ่มใช้งาน ตัดปลายหลอดออก สวมปลายจุกเข้ากับหลอด และตัดปลายจุกเฉียง สี่สิบห้า องศา โดยให้มีขนาดใหญ่กว่ารอยต่อของหน้างาน สองถึงสาม มิลลิเมตร การเตรียมพื้นผิว ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดพื้นผิว เพื่อเตรียมพื้นผิวให้สะอาด ใช้เทปกาวปิดตามแนวรอยต่อทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ซิลิโคนส่วนเกินล้นออกมาด้านข้างขณะอุดรอยต่อ ใช้ปืนยิงซิลิโคนในร่องบริเวณที่ต้องการให้เต็ม ใช้เกรียงพลาสติกหรือนิ้วมือจุ่มน้ำสบู่ ปาดเนื้อกาวให้เรียบภายใน สิบ นาที โดยระมัดระวังไม่ให้เนื้อกาวส่วนเกินเลอะไปที่ด้านข้างของชิ้นงาน ลอกเทปกาวด้านข้างออกภายใน สิบ นาที ก่อนที่ซิลิโคนจะแห้งตัว เช็ดทำความสะอาดส่วนเกินด้วยผ้าหรือฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆ ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนใช้งาน